ดึกสงัด โจรเงียบกริบย่องเข้าวัด หมายตาพระเครื่องโบราณล้ำค่าที่เลื่อมชื่อ มันไม่รู้เลยว่ามีส้ม แมววัดสีส้มธรรมดาตัวหนึ่งกำลังเฝ้ามองอยู่จากเงามืด ส้มที่ใครๆก็คิดว่าเป็นแค่แมวขี้เซาไร้พิษภัย อาศัยข้าวก้นบาทประทังชีวิต ทว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นใด เมื่อมือโจรเอื้อมถึงพระเครื่องโบราณที่ส่องประจายแวววับภายใต้แสงจันทร์เสี้ยว จู่ๆดวงตาส้มพลันเรืองแสงสีทองอาราม ราวกับดวงไฟโบราณ มันแผดเสียงร้องคำรามดุดดันไม่เคยมีมาก่อน ก่อนจะกระโจนเข้าขวางด้วยความว่องไวเหนือธรรมชาติ ราวสายฟ้าฟาด ร่างเล็กๆ กลับมีพลังงานมหาศาล ผลักโจรล้มขมำติดกำแพง เสียงสิ่งของตกแตกดังระงม โจรหวาดกลัวจนตัวสั่น สัมผัสได้ถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาอย่างน่าขนลุก ความจริงอันน่าอัศจรรย์จึงปรากฏชัด ส้มไม่ใช่แค่แมวธรรมดา แต่มันคือวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งวัดนี้มานานหลายร้อยปี คอยปกป้องสมบัติล้ำค่าและชุมชนจากภยันตรายมาโดยตลอด เมื่อภารกิจสำเร็จ ส้มกลับคืนสู่สภาพแมวขี้อ้อนเหมือนเดิม แต่เรื่องราวของมันถูกเล่าขานไปทั่ว สร้างความซาบซึ้งและอัศจรรย์ใจให้แก่ทุกคนที่ได้รู้ แมวส้มผู้ซ่อนเร้น แท้จริงคือปาฏิหาริย์แห่งศรัทธาของชาวบ้านนั่นเอง